ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง วันดอกโกมุตบาน ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม ฉบับ อานาปานสติ หน้า ยี่สิบห้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ สิบสี่ หน้าที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ข้อที่ สองร้อยแปดสิบสอง ภิกขุทั้งหลาย เราเป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกขุทั้งหลาย เราเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง เราจะรอคอยพวกเธอทั้งหลาย อยู่ณนครสาวัตถีนี้แล จนกว่าจะถึงวันท้ายแห่งฤดูฝน ครบสี่เดือน อันเป็นฤดูที่บานแห่งดอกโกมุท พวกภิกขุ เป็นพวกชาวชนบท ได้ทราบข่าวนี้ก็พากันหลั่งไหล ไปสู่นครสาวัตถีเพื่อเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ฝ่ายพระเถระผู้มีชื่อเสียงคนรู้จักมากซึ่งมีท่านพระสารีบุตร <coughs> พระมหาโมคคัลลานะพระมหากัสสปะพระมหากัจจายนะ พระมหาโกฏฐิตะพระมหากัปปินะ พระมหาจุนทะพระเรวัตะ พระอานนท์และพระเถระรูปอื่นอีกหลายท่าน แบ่งกันเป็นพวกพวก พากันสั่งสอนพร่ำชี้แจง พวกภิกขุใหม่ๆอย่างเต็มที่ พวกละสิบรูปบ้าง ยี่สิบรูปบ้าง สามสิบรูปบ้าง สี่สิบรูปบ้าง ส่วนภิกขุใหม่ๆเหล่านั้น เมื่อได้รับคำสั่งสอนได้รับคำพร่ำชี้แจง ของพระเถระ ผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายอยู่ ก็ย่อมรู้คุณวิเศษอันกว้างขวางอย่างอื่น ยิ่งกว่าแต่ก่อน จนกระทั่งถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาค จึงได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายสืบไปว่า ภิกขุทั้งหลาย บริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลย ภิกขุทั้งหลายภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวแหลกเลย ภิกขุบริษัทนี้ ตั้งอยู่แล้วในธรรมที่เป็นสาระล้วนภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะที่น่าบูชาน่าต้อนรับ น่ารับทักขิณาน่าไหว้ เป็นเนื้อนาบุญชั้นดีเยี่ยมของโลก หมู่ภิกขุนี้ ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น <coughs> ภิกขุทั้งหลายบริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะ ที่ทานอันบุคคลให้น้อยแต่กลับมีผลมาก ทานที่ให้มากก็มีผลมากทวียิ่งขึ้น หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะยากที่ชาวโลกจะได้เห็น หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย บริษัทเช่นใดมีรูปลักษณะ ที่ควรจะไปดูไปเห็น แม้จะต้องเดินสิ้นหนทางนับด้วยโยชน์โยชน์ <coughs> ถึงกับต้องเอาห่อเสบียง ไปด้วยก็ตาม หมู่ภิกขุนี้ ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่บริษัทนี้ มีพวกภิกขุซึ่งเป็นอรหันต์ผู้สิ้นอาสวะแล้ว ผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว มีภาระปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ของตนเองบรรลุแล้วโดยลำดับ มีสังโยชน์ในภพสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้ มีภิกขุซึ่งสิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำห้าเป็นโอปปาติกะแล้วจากปรินิพพานในที่นั้น ไม่เวียนกลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งสิ้นสังโยชน์สามและมีความเบาบางไปของราคะโทสะโมหะ เป็นสกทาคามี มาสู่เทวโลก อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจะกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งสิ้นสังโยชน์สามเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ผู้เที่ยงแท้ ผู้แน่ที่จะตรัสรู้ข้างหน้า พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย ในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งประกอบความเพียรเป็นเครื่องต้องทำเนืองๆในการอบรมสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา อสุภะ อนิจจสัญญาและอานาปานสติ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี่แล ซึ่งเมื่อเจริญแล้วทำให้มากแล้ว ย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่ อันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมทำวิชชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้